สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงประเด็นเด็ดวอลเลย์บอลหญิงลีกเวียดนามจากที่โอ้โหทางฝั่งแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยก็พูดกันเยอะมากๆ ก็ต้องบอกว่า อาจจะมีทั้งที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบเราแหละ แต่เมื่อวานนี้แทบจะเป็นไปในทางเดียวกันเลย จากที่ปลื้มจิตถินขาวช่วยให้ทีมสาวทหารตองติน สามารถพลิกเอาชนะทานหัวได้ คือถ้าดูแล้วเนี่ยยังไงซะตัว local ของทางตองตินเนี่ยก็เอาชนะทางฝั่งของฐานหัวได้สบาย แต่เมื่อมีตัวต่างชาติคนเดียวครับทำเอาเสียวทั้งลีกเลยนั่นก็คือไข่เซียวชิงที่หลายคนมองว่าโอ้โหความสูงขนาดนี้ช่วยอะไรไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหเธอนี่ทั้งรับเสิร์ฟทั้งรับก็คือรับเสิร์ฟก็ดี รับตบก็ดี บุกก็ดี แถมอยู่แดนหลังนะครับฐานหัวก็ยังไม่หยุดใช้บริการจ่ายสามเมตรรัวๆ ก็คือตบได้ทุกตำแหน่งทุกจุดบีหลังก็ได้ ผมเพิ่งสังเกตนะครับว่าผมคือผมพยายามนึกอยู่นานว่าถ้าตบเหมือนใคร เพราะว่าใช้หัวไหล่แล้วก็บิดด้วย แล้วตอนที่ ตบลงมาเวลาจะบิดเนี่ยตัวจะเอียงเอียงนิดนึง เหมือนจะบิดไปทางซ้ายด้วยอะไรอย่างนี้ ก็จะคล้ายๆวิภาวี แต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าหนึ่งร้อยแปดสิบของจีนเนี่ยคล่องมากๆ เหมือนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าๆของไทย แล้วโอ้โหทำได้ดีมากๆ เมื่อวานไคซิวชิงก็ใช้ก็คือทำงานเยอะ <laughs> ทำงานจนคางเหลืองเลยทีเดียว แล้วต้องบอกว่านำทุกเซตนะครับสำหรับทางของทีมตองตินทีมฐานหัว แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า จากที่ตองตินจะแพ้อยู่แล้ว กลายเป็นปลื้มจิตที่กลายเป็นอัศวินม้าขาวมาช่วยตบตบคือแน่นอนหน้าที่การทำแต้มนะมันเป็นของหัวเสาหรือบีหลังอยู่แล้ว แต่พอในถึงช่วงวิกฤตจริงๆเนี่ยก็เป็นปลื้มจิตนะครับ ก็มีการนัดแนะส่งซิกกับทางลำวันไปไปมาๆก็เป็นแต้มที่แบบว่าในช่วงสำคัญเนี่ยทำแต้มรัวติดๆเลยหลายแต้มติดต่อกันแล้วในที่สุดทางทีมสาวทหารก็รอดอย่างเหลือเชื่อ ต้องพูดคำนี้เลยนะครับว่ารอดอย่างเหลือเชื่อเพราะว่าเซตที่สามเนี่ยโดนนำเยอะมาก แต่ว่าแซงซะอย่างนั้นมันมันแบบว่าคือสถานการณ์ก็ไม่ถึงกับว่าดูดีนะครับ ก็ยังงงอยู่ผมดูก็คือหลังจากที่รู้ผลแล้วล่ะว่าชนะเนี่ยก็มาดูว่าเฮ้ย โดนนำขนาดนี้เลยเหรอโดนนำแล้วชนะได้ยังไง เช่นเดียวกับเซตที่สี่แล้วก็เซตที่ห้าเนี่ยโดนนำถึงสี่แต้มนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็คือเจ็ดต่อสิบเอ็ดก็ยังอุตส่าห์พลิกชนะได้โอ้โหหลายคนแบบว่ายิ่งดูสดยิ่งดูในที่เขาเอาเทปมารีรันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าปลื้มจิตนี่สุดๆเลยนะครับแล้วนิ่งมากๆคือในสถานการณ์ทีมอย่างเงี้ย ต่อให้ทีมนั้นน่ะมีตัวเก่งก็ตามอ่าอย่างฐานหัวเนี่ยมีตัวเก่งแต่ว่าไม่มีตัวกระตุ้นหรือว่าตัวประคองเกมเช่นเดียวกับทางตองตินนะครับถ้าไม่มีปลื้มจิตเนี่ยต่อให้เขามีตัวเก่งแต่ว่าเขาไม่มีตัวเก๋าที่อายุเยอะๆที่จะคอยประคองเกมได้ก็น่าจะแพ้ไปตามนั้นนี่คือผมพูดในกรณีที่ไม่มีปลื้มจิตนะแต่ปลื้มจิตจะมาแบบว่าพูดมีคุยอะไรตลอดคือเราก็ทราบแหละว่าสาวเวียดนามเนี่ยเขาจะฟังไทยได้ในระดับหนึ่งโดยเฉพาะลำวันกับเกี่ยวจริงที่ไปเล่นไทยแลนด์ลีกได้แล้วนะครับแล้วก็เชื่อว่าพื้นฐานเนี่ยน่าจะพอได้กันทุกคนด้วยซ้ำปลื้มจิตโอ้โหกระตุ้นดีมากอะไรดีมากแล้วก็มีแบบว่ายิ้มมีอะไรต่างๆนานาทำให้บรรยากาศมันคลายคลายความตึงเครียดได้โอ้โหต้องบอกว่าสุดๆเลยนะครับ ที่ผมสังเกตอีกอย่างนึงก็คือทีมสาวทหารเป็นทีมที่มีรูปร่างดีนอกจากเกี่ยวจริงกับลำวันนะครับเงียนอันเนี่ยโอ้โหหัวไหล่สวยมากๆเลยก็คือหัวไหล่กว้างรวมไปถึงฟาร์มที่เฮียนที่เป็น เอ็ม บี ตัวเล็กแต่ว่ากระโดดได้สูงหมายเลขสิบสองคนนี้นะครับก็รูปร่างดีกันทุกคน อย่างที่บอกนะครับว่าเพจเวียดนามเนี่ยโอ้โหพูดถึงปลื้มจิตเยอะมากเมื่อวานเนี่ยยังไงก็แพ้ดูยังไงก็แพ้แล้วควรจะจบที่สามเซตรวดด้วยแต่ว่าปลื้มจิตนี่ครับโอ้โหทำแต้มรัวๆไม่รู้ว่าแต้มเท่าไหร่อาจจะไม่ได้เยอะถึงขนาดหัวเสาแต่ว่าช่วงวิกฤตเนี่ยแต้มมา สอง สาม สอง สาม แต้มติดๆ สาม สี่ แต้มบ้างอะไรบ้าง ก็มีทางเวียดนามเขาเขาโพสต์ไว้ ปลื้มจิตก็เอาไปมาแชร์นะครับว่าแปลไม่ออกหรอกรู้แต่ว่ามีเลขสี่สิบเอ็ดอายุพี่สินะ <laughs> ปลื้มจิตปีนี้ก็สี่สิบเอ็ดนะครับแต่ว่ายังสี่สิบย่างสี่สิบเอ็ดก็ใกล้แล้วทางเวียดนามเขาก็ปัดอายุให้ ก็เป็นทางบ่องเฉียนเวียดนามนะเขาบอกว่าโอ้ยวัยสี่สิบเอ็ดยังมีความเร็วเหมือนสาววัยยี่สิบห้าเลย ก็ตบไปทั่ว ตามนี้ แล้วอย่างที่บอกนะครับว่าเขาก็บอกว่าไม่แปลกใจเลยที่ปลื้มจิตถินขาวเป็นไอคอนของวอลเลย์บอลสาวไทย ในฐานะ เยาวชนแฟนวอลเลย์บอลมากมายชื่นชมความสามารถและความตั้งใจของผู้หญิงคนนี้ เชื่อว่าทีมตองตินเมื่อวานที่ดูที่ได้แข่งเนี่ยได้ดูฟอร์มของปลื้มจิตแล้วทีมสาวทหารก็คงจะเห็นนะครับเนี่ยว่าทำไมสาวไทยถึงยังอยู่ในระดับที่เวียดนามไม่สามารถเอาชนะได้สักทีเพราะว่า ถ้าอยู่ในสถานการณ์คับขันก็จะมีพวกคอยที่กระตุ้นทีมประคองทีมแล้วก็เอาตัวรอดให้กำลังใจกันอะไรประมาณนี้ ก็ความเห็นเป็นเอกฉันท์ไปในในทิศทางเดียวกันครับแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเขาก็ยอมรับดูจากสนามเมื่อวานนะครับโอ้โหหนุ่มๆทหารนี่ดีใจเกรียวกราวกันใหญ่เลยเวลาปลื้มจิตช่วยทีมรวมไปถึงทีมสาวทหารทำแต้มไล่ขึ้นมาเรื่อยๆอะไรอย่างนี้แต่กองเชียร์มีทั้งสองฝั่งนะครับฐานหัวเขาก็มีเสียงพอๆกัน เรามาพูดถึงผลการแข่งขันสักนิดนึงก่อนอื่นต้องบอกว่าผม ได้นำเสนอข้อมูลที่ผิดพลาดไปนึกว่าจะแข่งกันแค่ห้านัดในในในรอบแรกก็คือจริงๆเขาแข่งกันแบบพบกันหมดแหละ แล้วก็จะมีรอบแรกแล้วก็ไม่ใช่ final นะเขาจะมีรอบแรกแล้วก็รอบสองแล้วก็ final เหมือนอย่างที่เคย เพียงแต่ว่าเขาจะรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มเดียวเลยอันนี้ต้องขออภัยด้วยก็จะแข่งกันแปดนัดนั่นแหละแต่ว่าในรอบแรกจบแค่ช่วงนี้รอบที่สองก็ มีต่อในช่วงปลายปีแล้วก็ final ดังนั้นนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะตกรอบเลยต้องรอแข่งให้จบก่อนแปดนัดแล้วก็มาดูว่าเป็นใครก็เป็นไปตามปกติแต่ตอนแรกตารางมันไม่ออกนะครับผมก็เลยคิดว่าอ่าน่าจะแค่นี้แหละ <laughs> ห้านัดแล้วเอาดูใครจะเข้า final อันนี้ต้องขออภัยด้วยดังนั้นทีมที่ที่เห็นเนี่ยก็คือยังไม่ตกรอบรวมไปถึงหัวจัดดึกซางเมื่อวานพลาดท่าอีกแล้วครับโอ้โหแพ้ วี ที วี บินเดียลองอันก็เจอสาวจีนของทาง วี ที วี บินเดียลองอันเนี่ยนะครับเฉินเป่ยหยาน เนี่ยครับก็เป็นคู่เอกคู่หนึ่ง แล้วอย่างที่ผมบอกว่าทีมหัวชัดดึกซางเป็นทีมที่เหมือนแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามไม่ชอบ อันนี้คือถ้าวิเคราะห์กันเล่นๆนะครับ แน่เลยว่าก็คือปกติทีมหนึ่งเนี่ยจะมีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่หัวชัดดึกซางเนี่ยอาจจะโดนทางกลุ่มที่น่าจะชอบ แต่ว่าบังเอิญว่าเขาอาจจะชอบบิ๊กเตียนด้วย ก็เปลี่ยนเป็นไม่ชอบซะอย่างนั้น ดีไม่ดีเนี่ยอาจจะโดนโดนโดนเขาเรียกว่าโดนเกลียดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าแน่นอนบิ๊กเตียนเป็นเป็นคำเป็นก็เรียกว่าเป็นขวัญใจ หัวจะดึกซางของโคเต้ก็แพ้ไปครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ครับ ตามนี้ ดังนั้นอันดับหนึ่งตอนนี้ครับก็เป็นตองติน ชนะลวด สี่ แพ้ศูนย์ มี สิบเอ็ด คะแนน บินเดนลองอันครับแข่งไป ห้า นัดแล้วชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง มี สิบเอ็ด คะแนน น่าจะจบช่วงแรกของบินเดนลองอันไปแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะแข่งกันได้ ห้า นัดบ้าง สี่ นัดบ้าง ฐานหัวก็ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง มี เก้า คะแนน อันดับตกลงมาทันใดครับ เลียนเวียดโพสต์แบงค์ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง มี เจ็ด คะแนน หัวจัดดึกซางครับชนะ สอง แพ้ สอง มี หก คะแนน เวียดทินแบงค์ชนะ สอง แพ้ สอง มี ห้า คะแนน ก็ค่อนข้างจะสูสีสำหรับวอลเลย์บอลลีกเวียดนามในครั้งนี้ครับ อ่า แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับต้องขออภัยที่คิดว่าจะแข่งกันแค่ ห้า นัด แล้วเขาก็จะเอาเข้า final เลย ก็แข่งกันครบแล้วครับ แปด นัด แล้วก็อาจจะมีต่อในช่วงรอบที่สอง ช่วงปลายปี จากนั้นก็เป็น final วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายครับของการแข่งขันในรอบแรก นี่นะครับ จากนั้นก็จะแยกย้ายกันไป สาวไทยก็ไปเข้าแคมป์อะไรต่างๆ ปลื้มจิตต้องบอกว่าปิดช่วงแรกได้อย่างน่าเรื่องอย่างสวยงาม <laughs> จากนั้นในช่วงรอบที่สองนี่ก็คือ เจ็ด พฤศจิกายน พอรู้ว่าใครเป็นยังไงนะครับ ก็จะเข้าสู่ final ซึ่งเขาก็จะเอาที่ หนึ่งถึงสี่ มาไขว้กันนะครับ ก็เอา หนึ่ง เจอ สี่ สอง เจอ สาม เป็น semi-final ก่อน แล้วก็เป็นก็คือเป็น final four นะครับ จากนั้นก็ชิงชนะเลิศ ขณะที่ ห้า ใครได้ที่ ห้า ก็อยู่ตรงนั้นแหละ ส่วน หก เจ็ด แปด เก้า เนี่ยก็ต้องเอามาหาทีมตกชั้น หก เจอ เก้า เจ็ด เจอ แปด ประมาณนี้ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ